พอดีทำคลิปที่พูดถึงเรื่องวาสนาค่ะ แล้วก็มีน้องที่เขามา comment เป็น comment แรกนะคะ ก็เลยมาตอบคำถามสักหน่อยค่ะว่า Jupiter in Capricorn บ้านที่ สิบเอ็ด เนี่ยมีความหมายยังไงนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ Jupiter ในราศีมกรเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าในทางโหราศาสตร์ค่ะ มันจะตกอยู่ในตำแหน่งของ Fall นะคะ แต่ถ้าหากเรามองในมุมของนักกลยุทธ์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยคือตำแหน่งของผู้สร้างอาณาจักรค่ะ พี่แอนมองว่าเราสามารถวิเคราะห์ความหมายออกมาได้ถึง สาม รูปแบบเลยค่ะ โดยรูปแบบที่หนึ่งก็คือ เพราะหนึ่งในความหมายของมกรนะคะ คือโครงสร้างที่แข็งแรง ที่จะต้องผ่านการสะสมมาอย่างยาวนานค่ะ พี่แอนจึงขอตีความหมายออกมาว่า Jupiter in Capricorn ในบ้าน สิบเอ็ด เนี่ยก็คือวาสนาของ The Empire Builder ค่ะ วาสนาของน้องจะไม่ได้มาแบบฟลุกๆ เหมือนถูกหวยนะคะ แต่มาจากการสร้างระบบและวินัยที่มั่นคงค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้น กราฟชีวิตก็จะยิ่งพุ่งขึ้น เปรียบเสมือนกับดอกเบี้ยทบต้นเลยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เมื่อ Jupiter in Capricorn ของน้องเนี่ยอยู่ในเรือนที่ สิบเอ็ด ค่ะ เรือนที่ สิบเอ็ด มีความหมายถึงขุมทรัพย์ที่เป็นในรูปแบบของ Connection ด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ โชคดีของน้องก็จะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ องค์กรขนาดใหญ่ หรือว่าการเป็นผู้นำในชุมชนหรือสมาคมของน้องค่ะ พี่แอนก็ขอแนะนำนะคะว่าให้น้องพาตัวเองไปอยู่ในสังคมของคนเก่งค่ะ คนที่มีวุฒิภาวะ แล้วโอกาสใหญ่จะวิ่งเข้าหาน้องผ่านเครือข่ายเหล่านี้ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูความหมายในรูปแบบที่สองบ้างนะคะ เพราะความหมายหนึ่งของมกรก็คือความแข็งแกร่งที่ยั่งยืนนะคะ ดังนั้นพี่แอนจึงตีความหมายออกมาว่า ดาวพฤหัสในราศีมกรเรือน สิบเอ็ด เนี่ยคือวาสนาของความมั่งคั่งที่ยั่งยืนค่ะ โชคของน้องคือเพื่อนแท้นะคะ คือมิตรภาพที่เกื้อกูลกันในระยะยาวค่ะ น้องอาจจะมีเพื่อนไม่เยอะนะคะ แต่เราจะเน้นที่คุณภาพของเพื่อนค่ะ เพื่อนที่มีคุณภาพนะคะ เขาจะเป็นคนช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานของน้องได้อย่างแท้จริงค่ะ และยิ่งน้องวางแผนอนาคตได้ชัดเจนเท่าไหร่เนี่ย เออมกรเนี่ยค่ะ เขาแปลว่าโครงสร้างที่ยั่งยืนนะคะ ความสำเร็จที่เป็นความหวังความฝันในอนาคตของน้องก็จะยิ่งก่อตัวเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงรูปแบบที่สามแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยพี่แอนแอบพูดไปนิดหนึ่งตอนข้อแรกนะคะ เพราะหนึ่งในความหมายของเรือน สิบเอ็ด ก็คือเครือข่าย connection ค่ะ ดังนั้นนะคะ พี่แอนจึงตีความหมายออกมาว่า วาสนาของน้องคือ connection is wealth ของแท้เลยค่ะ คนที่มีดาวพฤหัสตรงนี้เนี่ยนะคะ มักจะได้ดีเพราะทีมงานหรือว่าเครือข่ายทางสังคมนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสในมกรเนี่ยจะสอนให้เราต้องเหนื่อยก่อนสบายนะคะ เพราะว่ามกรค่ะคือการทำงานหนักเพื่อสร้างรากฐานค่ะ แต่ผลลัพธ์ในเรือน สิบเอ็ด ก็คือความสำเร็จระดับมหาชนเลยนะคะ คำแนะนำค่ะ ถ้าหากว่าน้องมีโปรเจกต์อะไรที่ทำร่วมกับคนหมู่มาก อันนั้นแหละค่ะคือทิศทางของโชคลาภของน้องค่ะ เอาละค่ะ มาสรุปกันนะคะ สำหรับวาสนาของน้องนะคะ ก็พี่แอนตีความหมายออกมาทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ วาสนาของน้องเกิดจากการวางโครงสร้างที่แข็งแรงมาอย่างยาวนานนะคะ อันที่สอง วาสนาของน้องเกิดจากมิตรภาพที่ยั่งยืนที่แท้จริงของเพื่อนแท้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ วาสนาของน้องอยู่ในเครือข่ายและ connection ขนาดใหญ่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในความหมายตรงนี้ที่พี่แอนตีความหมายให้เนี่ย ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เหตุผลก็คือ พี่แอนยังไม่เห็นค่ะว่า Jupiter ของน้องเนี่ยเป็นเจ้าของ ruler บ้านอะไรนะคะ แล้วก็ Jupiter ของน้องได้ทำมุมกับดาวใดๆในเรือนชะตากำเนิดหรือเปล่า ดังนั้นความหมายที่พี่แอนอ่านให้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามา comment ในคลิปนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ